กราคมมาสุรทิน20 จันทรวาร พระพุทธศาสนาธิการนับจำเดินแต่วันปรินิพพานมา แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปซึ่งมีพระอาจารย์อ้วนเจ้าอาวาสเป็นประธาน ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการ สายทานศรัทธาทุกๆฝ่ายเอามือลงเสีย จากนี้ไป จะได้ปรารภธรรมะสั้นๆ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส เนื่องในวัน ชาตกาล ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่เราท่านภาษาใดก็ตาม จะเป็นชาติฝรั่งมังค่าจีนแขกเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นอเมริกา ลาวไทยเขมรเป็นต้น ผู้ใดใครก็ตามมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ สิ่งที่จะต้องได้เสมอกันนั้นมีอยู่สี่ประการ คือหนึ่งทุกคนต้องผมหงอก ฟันหลุดฟันร่วง ตาฝ้าฟางหูหนวกตึงร่างกายทุกคนสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็น หย่อนยานตรงเตงตุกกลัก อ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับจนเดินไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งไม่ไหวก็มีแต่นอน ติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ อันนี้ได้กันทั้งโลกจะเป็นพระราชามหากษัตริย์พระราชินีทั่วโลก จะเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีปานใด จะเป็นยาจกขอทานก็ตามมียศถาบรรดาศักดิ์สูงเฉียดฟ้าเป็นนางงามจักรวาลก็ตามเป็นต้น ได้เหมือนกันอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองสมเด็จพ่อแสดงเอาไว้ว่าทุกชีวิตเกิดมาต้องเจ็บต้องปวด ปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดท้องปวดเส้นปวดเอ็นเป็นต้นและนอกจากนั้นร่างกายของคนเป็นรังแห่งโรค มีโอกาสเป็นโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุงโรคเบาหวานโรคความดัน โรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจเป็นต้นอันนี้ข้อที่สองได้กันทั้งโลก ประการที่สามทุกชีวิตเกิดมาแล้วต้องตาย ตายกันทั้งโลก แต่ทุกคนไม่อยากตาย แต่ป่าช้ามีทุกหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้เพื่อความสะดวกในการตาย สร้างเมรุเอาไว้เพื่อความสะดวกในการตาย จริงหรือไม่จริง ประการสุดท้าย ทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพราก ต้องพลัดพรากจากกันและกัน สามีต้องพลัดพรากจากภรรยา ภรรยาต้องพลัดพรากจากสามี พ่อแม่ต้องพลัดพรากจากลูกๆ ลูกๆต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ ปู่ย่าตายายพลัดพรากจากหลานๆ หลานๆต้องพลัดพรากจากปู่ย่าตายาย <coughs> ญาติพี่น้องทั้งโลกต้องพลัดพรากจากกันและกัน อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนทั้งโลก จะต้องได้เสมอกันทั้งนั้น เมื่อชีวิตของเราท่านทั้งหลาย มันมีความทุกข์ถึงขนาดนี้ เราเกิดมาทำไม เกิดมาทำไม ถ้าเราพิจารณาตามหลักธรรมแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น บางคนก็เข้าใจว่าเกิดมาใช้กรรม ใช้เวร เป็นต้น แต่ความจริงไม่ใช่เลย มนุษย์เรานั้นเป็นภพภูมิในส่วนสุคติ ไม่ได้เกิดมาใช้กรรม แต่ที่คนตาบอดหูหนวกอะไรต่างๆนั้นพิการกายพิการใจ ยากจนเข็ญใจอายุสั้นพลันตาย ปัญญาอ่อนเป็นต้น ยากจนเข็ญใจเป็นที่สุด อันนี้เป็นเพราะเศษบาปติดตามมา เป็นเพราะเศษบาปติดตามมา เศษบาปนั้นจึงตามให้ผล นี่เพราะฉะนั้นมนุษย์ภูมิของเรานั้นเป็นแดนสุคติ ไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรม แต่เกิดมาเพื่อสร้างกรรม แก้ไขปัญหาชีวิต เราวันนี้เรามา ร่วมงานชาตกาลของหลวงปู่มั่น คำว่าชาตกาลก็คือเวลาเกิด 150 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานั้น ถ้าจะพิจารณาตามหลักธรรมแล้ว ที่หลวงปู่ท่านเทศน์ไว้เองนะ ในมุตโตไทย ชีวิตของคนทุกคนนั้นจะมาสู่โลกมนุษย์นั้น ถ้าพิจารณาแล้วต้องมีพาสปอร์ต พาสปอร์ต เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าวัฏฏะสงสาร สงสารแปลว่าการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำพาสปอร์ต เมื่อทำพาสปอร์ต อย่างหลวงปู่ของเราทำพาสปอร์ตไว้แล้ว พาสปอร์ตของหลวงปู่นั้นเป็นพาสปอร์ตใบสำคัญ เพราะฉะนั้นก่อนที่หลวงปู่จะมาสู่โลกมนุษย์นั้น ก็อาศัยพาสปอร์ตใบงามนั้นมายื่นที่ศาลไตรโลก เมื่อยื่นที่ศาลไตรโลกไม่ใช่ศาลมนุษย์นะศาลกลางโลกรูปโลกกับรูปโลกเขามีศาลอยู่ ใครจะไปที่ใดต้อง ไปผ่านศาลไตรโลกนี้ เพราะนั้นหลวงปู่ยื่นพาสปอร์ตไป เจ้าหน้าที่ศาลไตรโลกเขาก็เลยเอา ใบพาสปอร์ตนั้นไปเสียบที่ศาลเสียบที่คอมพิวเตอร์พิเศษดู เห็นกรรมหลวงปู่ทำมาอย่างงดงามมาก หลวงปู่เกิดในวัฏสงสารนี้เวียนว่ายตายเกิดสร้าง บุญสร้างกุศลบารมีธรรม จนสมบูรณ์บริบูรณ์บารมี10ประการนั้นสมบูรณ์ทุกประการ เมื่อเจ้าหน้าที่ศาลไตรโลกเห็นอย่างนั้นก็เลยยื่นให้ผู้พิพากษานั่งอยู่บัลลังก์ศาลไตรโลก ผู้พิพากษานั่งอยู่บัลลังก์ศาลไตรโลกพิจารณาตามสำนวนนั้นแล้ว ก็เลยออกวีซ่าให้หลวงปู่ได้79 ปี เมื่อหลวงปู่ได้รับอนุญาตแล้วก็ลงมาสู่โลกมนุษย์ บุญหลวงปู่สร้างไว้กับคุณพ่อโยมพ่อคำด้วง โยมแม่จันแก่นแก้ว อันนี้คือผู้จะเป็นพ่อเป็นแม่สร้างบุญร่วมกันมา ที่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียมอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีในสมัยนั้น เมื่อหลวงปู่ลงมาสู่ครรภ์ของแม่จัน แม่จันก็รัก หลวงปู่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ คุณพ่อคำด้วงก็รักหลวงปู่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ทั้งสองประคบประหงมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมาอย่างดีในที่สุดเมื่อวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 คุณแม่จันก็คลอดบุตรน้อยเป็นชายออกมา ตั้งชื่อให้ว่ามั่น เมื่ออายุ 15 ปีหลวงปู่ก็ปรารถนาจะบวชเณร พ่อแม่อนุญาต หลวงปู่รักในพรหมจรรย์มากแต่พ่อไปขอร้องแม่ไปขอร้อง หลวงปู่ก็เลยลาสิกขาออกมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน ในที่สุดบุญกุศลบารมีที่สร้างมาปรารถนาอยากจะบวช เพราะคุณยายนั้นสั่งไว้ว่า เราเลี้ยงเธอมาด้วยความลำบากมาก เพราะนั้นเธอต้องบวชนะเธอต้องบวชนะ ก็เลยจำคำยายพร้อมกับบุญบารมีที่หลวงปู่สร้างมานั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัย ก็เลยเข้าไปกราบพ่อกราบแม่ขอลาอุปสมบทเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวะในบวรพุทธศาสนา เมื่ออายุ 22 ปี อุปสมบทบทที่วัดศรีทอง มีพระริยกวีเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูศรีธาชยเสนโนเป็นธรรมวาจา พระครูประจักษ์อุบลคุณอนุสาวนาจารย์ ให้ฉายาว่า ภูริทัตโต แปลว่าอะไร แปลว่าผู้ให้ปัญญาแก่ผู้อื่น ให้มีจิตใจหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน สมชื่อหลวงปู่จริงๆ สมฉายาของหลวงปู่จริงๆ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ ก็เลยบวชแล้วทำหน้าที่ไปศึกษาเล่าเรียนกับหลวงปู่เสา จากนั้นหลวงปู่ก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาโดยลำดับ ดังที่เราท่านได้ทราบประวัติความเป็นมาทั้งหมดทั้งสิ้น วันนี้ทางหมอลำ โยมแม่สวีวันเนาะ ก็มาลำ แล้วก็หลายๆคนก็มาลำ เมื่อกี้นี้ก็สวดสารพันยักษ์ ประวัติของหลวงปู่ทั้งนั้นเลย สั่งสอนศิษยานุศิษย์ให้เป็นผู้มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงในคุณของพระรัตนตรัย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา หลวงตามหาบัวก็ดี หลวงปู่วิริยังในปัจจุบันนี้ก็ดี สอน จิตตภาวนา จิตตานุภาพ เป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ใดได้รับธรรมะจากหลวงปู่แล้ว จิตใจจะหนักแน่นมีสติมีปัญญา จิตใจจะหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน สมกับคำว่าภูริทัตโตโดยแท้ นี่เพราะฉะนั้นเมื่อหลวงปู่ทำหน้าที่อริยสาวกสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการแล้ว วีซ่าหลวงปู่ผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ศาลไตรโลกพิจารณา ออกให้หลวงปู่79 ปี เพราะหลวงปู่เป็นบุคคลผู้มีบุญมาก ในที่สุดวีซ่าหลวงปู่หมดอายุ หลวงปู่ก็ละสังขารเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ณ วัดป่า สุทาวาส สกลนคร เพราะฉะนั้นจึงจะขออ่านให้ฟังสั้นๆว่าคำสั่งสุดท้ายของหลวงปู่ ที่ชาวบ้านท่าน หนองผือตามไปส่งหลวงปู่ที่วัดป่าสุทาวาส หลวงปู่ก็เลยโอวาทสุดท้ายว่า เมื่อสาเดอ เบิดทอนี่ละเดอ เอาน้ำไปหดไม้แกนหล่อน ให้มันโปงใบ บ่มีดอกเด้อ จื้อไว้ ให้พากันเฮ็ด พากันทำตามที่อาตมาเคยพาเฮ็ด พาทำนั่นเด้อ อย่าลืมเด้อ ให้พากันรักษาศีลห้า ผู้ใดรักษาศีลห้าได้ตลอดชีวิต ผู้นั้นเลิศที่สุด เบิดทอนี่ละ โอวาทสุดท้ายหลวงปู่ เห็นไหม สรุปสั้นๆว่าหลวงปู่แนะสุดท้ายก็คือศีลห้า ศีลห้านี้เป็นกฎของโลก ถ้าผู้ใดทำได้อย่างสมบูรณ์จะไม่ลงสู่อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน จะไม่ไปเลย ปิดประตูอบายภูมิเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ปรารภมาสั้นๆ เพราะเวลาน้อยนิดเดียว จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ จากนี้ไปเราทุกท่านประนมมือเด้อ หลวงตาจะนำอธิษฐานก่อนนั่งภาวนา 15 นาที ว่าตามเด้อ สาธุ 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 ข้าพเจ้า จะนั่งสมาธิภาวนา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดา บูชาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดจนถึง ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอจงเป็นพลวปัจจัย แก่พระนิพพาน ของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้า มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด สามารถรู้แจ้ง ถึงพระนิพพาน เอาชนะกิเลส ความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ภายในใจ ได้ตลอดกาลนานเทอญ